บ้านพี่มี air condition ส่วนบ้านฉันมีแค่พัดลม พัดลมก็พังหมดแล้ว เหลือแค่ตัวเดียวเพดานเก่าๆ ชีวิตของฉันเลยเศร้า เพราะไม่มีค่าเช่าไม่รู้จะทำอย่างไร บ้านพี่มีห้องหลายห้อง ส่วนบ้านฉันมีแค่ห้องเดียว จะทำยังไง ไม่รู้จะอยู่ยังไง บ้านพี่มีเงินทองมากมาย ส่วนบ้านฉันตอนนี้มี20 บาท ทำงานอะไรก็ไม่ได้ ตรงไหนก็ไปไม่ได้ รู้ไหมเหมือนขังตัวเอง ถึงออกไปขึ้นรถเมล์ ชีวิตฉัน ร้องโฮเฮ น้ำตาหลั่งไหล พี่นี้มีความสุขใจ ไปเที่ยวที่ไหนที่ไหนก็มีรถเก๋ง ส่วนฉันนั่งรถเมล์ รถเมล์ก็พอใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะชีวิตมันเป็นแบบนี้ ใครๆก็อยากร่ำรวย อยากแต่งตัวสวย แล้วฉันนี้ไม่สวยเหมือนใคร ตอนนี้ไม่มีแฟน ฉันอยากได้แฟนต่างประเทศได้ไหม อยากให้มีคนมาอุปถัมภ์ อยากมีคนใจดี ให้ชีวิตฉันนี้มีความสุขใจ อกหักกับผู้ชายคนไทย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ฉันอยากไป รักกับคูเวต ไม่เอาผู้ชายคนไทย หลอกลวงทำลาย ฉันอยากรักกับคูเวต